หักเหลี่ยมร้ายซ่อนลายรัก บทที่สอง ดวงตากวางมองปราดไปที่ประตู ไม่รับรู้ถึงความผิดปกติ กลอนยังคงถูกลงไว้จากด้านใน มีทางเดียวที่แขกมิได้รับเชิญยามวิกาลจะออกไปได้คงเป็นเพียงทางหน้าต่างเท่านั้น ร่างอรชรจัดแจงแต่งกายด้วยชุดฮั่นฝูอย่างเร่งรีบ ดับแสงตะเกียงล้มตัวลงนอน แต่กลับไม่สามารถข่มตาหลับลงได้เมื่อคิดถึงเหตุการณ์ประหลาดเมื่อครู่ อาจมีใครบางคนสอดรู้สอดเห็น ถึงกับลอบเข้ามาที่นี่ ต่อไปนางต้องระวังตัวให้มากกว่านี้อีกหลายเท่า เพราะกว่าจะถึงหุบผาป่าสนอมตะ คงอีกหลายชั่วยาม ร่างอรชรในคราบคุณชาย นอนกอดกระบี่หลับหลับตื่นตื่น ระวังภัยกลับต้องสะดุ้ง เมื่อได้ยินเสียงร้องโหยหวนราวกับเจ็บปวดทรมาน ดังขึ้นมาอีกครั้ง มันสะดุดหูและรบกวนจิตใต้สำนึกด้านดีของนางอย่างร้ายกาจ นี่มันเรื่องบ้าอันใดกัน หลิวเสียผุดลุกนั่ง มองซีรี่ที่หลับสนิท แล้วตัดสินใจย่องไปแอบฟังเสียงประหลาดที่หน้าประตูอย่างเงียบเชียบ ช่วยด้วย ช่วยข้าด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วย เสียงร้องขอความช่วยเหลือ ดังมาตามทางเดินผ่านหน้าห้องนางไป ไม่พอยังมีเสียงเหมือนโลหะหนักกระทบพื้น ดังเป็นระยะตลอดแนวทางเดินก่อนจะจางหายไป คุณชายน้อยแห่งหลิวซือซือตั้งท่าจะกระโจนออกไป แต่บ่าวร่างอวบที่นอนหลับเมื่อครู่ผุดลุกขึ้นมาโผรั้งไว้ได้ทัน คุณชายอย่าไป เจ้าได้ยินเหมือนที่ข้าได้ยินหรือไม่ซีลี่ นางเอ่ยเสียงเบาแต่อีกฝ่ายส่ายหน้าปฏิเสธ สีหน้าบ่งบอกว่าไม่พอใจก่อนเอ่ย ช่างเถอะ พูดกับพวกนอนกินบ้านกินเมืองอย่างเจ้าจะไปรู้อะไร รอที่นี่ก็แล้วกัน ข้าจะออกไปดูลาดเลา มิใช่โครงการอะไรของเราอย่าไปเลยขอรับ บ่าวร่างอวบแย้งทั้งงัวเงีย นอนเอาแรงกันเถอะ ข้าหรือจะหลับลงได้หากไม่เห็นกับตาตัวเอง คุณชายน้อยตอบกลับสีหน้าเป็นกังวลนัก น้ำเสียงนางเจ็บปวดเช่นนั้น ข้าอยากไปดูว่าพอจะช่วยได้หรือไม่ แต่เราต้องออกเดินทางต่อพรุ่งนี้แล้ว มิเช่นนั้นท่านเจ้าสำนักจะดุเอาได้นะขอรับ แล้วจะให้ข้านิ่งดูดายงั้นหรือ ข้าก็มิได้หมายความเช่นนั้นขอรับ ซีลี่เสียงหลงทันที เห็นแก่มนุษยธรรมท่านพ่อต้องเข้าใจข้า คุณชายน้อยกล่าวอย่างมั่นใจ แต่สีหน้าปรากฏความลังเลอยู่ส่วนหนึ่ง เอาเถอะ เจ้าไม่ต้องกังวลไป ยังพอมีเวลาจะกลับสำนักช้าลงสักวันสองวันคงไม่เป็นไร แต่ข้าว่า อย่าขัดใจข้า หลิวเสียทำเสียงดุใส่ ดวงหน้านวลงอง้ำประหลาด บ่าวร่างอวบหน้าเหยเกถอยออกห่าง พลางเอ่ยอย่างไม่เต็มใจนัก ขอรับ ข้าไม่เคยขัดคุณชายได้อยู่แล้วนี่นา รู้เช่นนั้นก็ดีแล้ว ถอย บ่าวร่างอวบส่ายหน้าระอา รู้ทั้งรู้ว่ามิไยที่นายน้อยจะฟัง กว่าจะรู้ตัวประตูห้องก็ถูกเปิดออก พร้อมกับร่างอรชรในคราบบุรุษ ผลุบหายไปจนลับตา โธ่คุณหนูนะคุณหนู สีลี่ได้แต่รำพึง แล้วนึกได้ตบปากตัวเองเบาๆ โอ๊ย ต้องเรียกคุณชายสิ ชอบลืมอยู่เรื่อย คุณชายรอข้าด้วย ไฟทางเดินทอดยาวในโรงเตี๊ยม เริ่มมืดลงเรื่อยๆ ตามระยะทางที่แคบลง จากเรือนพักหนึ่งไปยังอีกเรือนหนึ่ง มีม่านสีแดงสดคั่นเพื่อปิดกั้นการมองเห็นจากภายนอก หลิวเสียย่างเท้าแผ่วเบาระแวงระวัง มือกระชับกระบี่คู่ใจแน่น เตรียมพร้อมที่จะชักออกจากฝักตลอดเวลา ทว่ากลิ่นเหม็นอับโชยมาแตะจมูก จนต้องยกหลังมือปิด นางเดินผ่านแต่ละห้องประตูที่มีหยากไย่จับราวกับปิดตายมานาน ไม่ผ่านการใช้งานนานนับปี ยิ่งผ่านหน้าต่างกระดาษที่ขาดวิ่นเป็นรูใหญ่น้อย ยิ่งได้กลิ่นเหม็นอับสาบเกินกว่าจะเป็นที่พักนักเดินทาง เพราะเหตุใดกัน พลันเสียงร้องเรียกที่ได้ยินเมื่อครู่ใหญ่ ก็ดังลอดออกมาจากลานดินโล่งสุดปลายทางมองเห็นแสงจากกองไฟวับวับแวมแวม คล้ายกับลานประลองอะไรสักอย่าง แต่ที่เห็นไม่น่าจะใช่ นางเกือบเผลอออกไปแต่ไหวตัวหลบวูบเข้าไปในห้องทัน คุณชายร่างอรชรหาได้ใส่ใจห้องที่เต็มไปด้วยกลิ่นอับไร้แสงนี้ไม่ กลับตรงไปยังผนังห้อง ลอบฟังเสียงและมองจากรอยแยกของไม้ผุกร่อนตรงขอบหน้าต่างแทน อย่าขายข้าเลย ปล่อยข้าไปเถอะ ข้าขอร้อง สตรีนางนั้นถูกมัดมือไพล่หลังติดกับเก้าอี้กลางลาน ดวงหน้างดงามเต็มไปด้วยความหวาดกลัว นางสะบัดหน้าไปมาเมื่อถูกมือหยาบกร้านของบุรุษผลัดกันเชยคางสำรวจตรวจตา ราวกับนางเป็นสินค้าที่ต้องมองหาตำหนิ บ้างยื่นหน้าเข้ามาใกล้ทำจมูกฟุดฟิด ราวกับจะสูดดมกลิ่นนางอย่างหื่นกระหาย อย่า ข้ากลัวแล้ว นางผู้นั้นหลับตาเบือนหน้าหนีทั้งวอนขอ แต่คนเหล่านั้นกลับปรบมือชอบใจ หัวเราะราวกับกำลังชมการแสดงชิ้นเอก ขอร้อง ปล่อยข้าเถอะ ปล่อยข้า ปล่อยไปก็โง่สิ ไอ้คนเก็บฟืนนั่นเอาเจ้ามาแลกกับม้าของเรา ถ้าไม่ได้ราคาเท่าม้าก็อย่าหวังว่าข้าจะปล่อย เจ้าของโรงเตี๊ยมตะคอกใส่หน้านาง ท่ามกลางมวลหมู่ลูกสมุนรายล้อม เสียงหัวเราะยังดังไม่หยุด แต่ละคนล้วนกระเหี้ยนกระหือรือใคร่ได้นางจนร้องแข่งกันประมูลเซ็งแซ่ ข้าให้สองร้อย หนึ่งในชายฉกรรจ์ก้าวกะอาดอาดมากลางลาน น้อยไป เจ้าของโรงเตี๊ยมตอบแทนไม่คิด มีผู้ใดให้ราคามากกว่านี้อีก ข้าให้ม้าหนึ่งตัวกับเงินสองร้อยอีแปะ ชายร่างใหญ่หน้าตาขึงขังลุกตอบ พลางกวาดตามองไปรอบๆแล้วเอ่ยเสียงขึงขังอีกที ใครคิดหาญกล้าแข่งกับข้าก็มา เสียงฮือฮาดังขึ้นอีกรอบ เจ้าของโรงเตี๊ยมลูบเคราครุ่นคิด ก่อนเอ่ยต่อสีหน้าเคร่งเครียด น้อยไปหรือไม่นายท่าน ข้าว่าหญิงงามขนาดนี้อย่างต่ำไม่น่าจะมากน้อยกว่าม้าหนึ่งตัว กับหนึ่งตำลึงเงิน แต่หากผู้ใดมีม้ามากกว่าสาม ก็เอามาแลกเป็นเงินรางวัลประมูลนางไปได้เลย มันไม่แพงไปหน่อยหรือ หนึ่งในสองที่วางเดิมพันไปก่อนโอดครวญ นางก็แค่สตรีนอกด่านที่ลักพาตัวมา หากเจ้าไม่มีปัญญาจ่ายก็อย่าประมูลนางแข่งกับข้าสิ ชายร่างใหญ่คนเดิมเอ่ยเสียงทรงอำนาจ สตรีนางนี้งดงามยิ่งนัก สมควรเป็นของข้าผู้ยอมจ่ายเพื่อนางมากกว่าใคร หรือใครมีข้อโต้เถียงเล่า ไม่มี ไม่มีแน่นอน ต้องอย่างเถ้าแก่เหยาเท่านั้นถึงจะคู่ควรกับคำว่าสุดยอดผู้พิชิตหญิงงามใช่หรือไม่ขอรับ เจ้าของโรงเตี๊ยมโน้มตัวเข้าหาพี่นอบพี่เทา จะเป็นผู้ใดไปได้ เถ้าแก่เหยาที่เจ้าของโรงเตี๊ยมพาดพิงถึง หัวเราะลั่นด้วยความพอใจ คุณชายน้อยแห่งหลิวซือซือฟังแล้วนึกเคืองในใจ เหตุใดคนร่ำรวยเงินทอง กลับแล้งน้ำใจคิดเอาแต่ได้ถึงเพียงนี้ หนอย ไอ้เจ้าพวกนี้เห็นสตรีเป็นของเล่น สารเลวจริงๆ คุณชายน้อยครุ่นคิด มือกระชับดาบแน่นด้วยความขุ่นเคือง ยิ่งเห็นสายตาโลมเลียและหื่นกระหายของเหล่าบุรุษในงานประมูลแล้ว ยิ่งนึกเคืองขุ่น โดยเฉพาะเจ้าของโรงเตี๊ยมที่เปิดให้ใช้สถานที่ไม่พอ ยังเป็นคนดำเนินการประมูลเสียเอง ยิ่งกิริยาพี่นอบพี่เทาที่มีต่อชายร่างอ้วนฉุนั่นเล่า ยิ่งเห็นยิ่งน่าสมเพช พวกเจ้ากระซิบเรื่องใดกัน อย่าเล่นเล่ห์กับข้า ชายคนที่โดนเยาะเย้ยตวาด ลุกขึ้นเท้าเอวยืนจังก้า พวกเจ้าจะทำเหมือนรู้กันเช่นนี้ไม่ได้ แล้วเจ้าจะทำสิ่งใดได้เล่า นายข้าไม่ใช่คนที่เจ้าจะมาต่อกร ชายกลุ่มเดียวกับคนให้รางวัลสูงสุดเอ่ยเยาะ น้ำเสียงหยอกเย้าราวขบขัน ต่างพากันส่ายหน้าหัวเราะ ข้ารู้ว่าเจ้าหามีปัญญาแข่งกับข้าไม่ เถ้าแก่เหยาออกหน้าพลางลุกยืนอวดพุงอุ้ยอ้าย เดินกร่างมา เผชิญหน้ากับอีกฝ่ายกลางลาน เช่นนั้นข้าเพิ่มม้าให้อีกหนึ่งตัว เป็นอันว่าข้าชนะขาดได้นาง เสียงโห่ลั่นรับคำท้าผู้ประมูลทันที ร่างอรชรนางนั้นกัดริมฝีปากแน่น พลันร่ำไห้สะอึกสะอื้นจนตัวโยน ท่าทางหวาดกลัวสุดขีดเมื่อถูกเถ้าแก่เหยาเชยคาง โน้มตัวลงมาหมายจะจูบ นางสะบัดหน้าหนี ทำให้ชายร่างอ้วนเสียหน้า เงื้อมือหมายจะฟาดดวงหน้างาม คุณชายน้อยทนไม่ไหวพรวดพราดออกไปกลางลาน กล่าวเสียงกร้าว เจ้ากล้าข่มเหงอิสตรีได้อย่างไรกัน เจ้าเป็นใคร เจ้าของโรงเตี๊ยมกับเถ้าแก่เหยาเอ่ยพร้อมกัน ร่างอรชรในคราบคุณชายก้าวอาดอาดมากลางลาน เอาตัวยืนบังนางผู้นั้นเอาไว้ แล้วมองกราดไปรอบบริเวณ ด้วยท่าทางห้าวหาญ ริมฝีปากกระตุกยิ้มเยาะเหล่าคนที่ลุกฮือเข้าหาอย่างไม่กลัวเกรง ข้าคือผู้ใดหาใช่เรื่องสำคัญไม่ แต่ดูพวกเจ้าสิ ข้าหรือ เถ้าแก่เหยาชี้มือที่ตัวเอง ก็เจ้าสิ หลิวเสียมองอีกฝ่าย ศีรษะจรดปลายเท้าพลันยิ้มหยันก่อนเอ่ย แก่เฒ่าปานนี้ มิใยเอาเวลาไปเลี้ยงลูกหลานเจ้า อย่ามาสู่รู้ ข้ารู้ยิ่งกว่านั้นอีก คุณชายน้อยกล่าวยั่วโทสะ เจ้าคือเหยาเหอไป ผู้มีชื่อเสียงกระฉ่อน ใครๆก็รู้ว่าร้านเหอไปของเจ้า นอกจากค้าข้าวบังหน้าแล้ว เบื้องหลังยังเป็นโรงกษาปณ์รายใหญ่ ข้ายังได้ยินมาอีกว่าตอนนี้ทางการกำลังกวาดล้างพวกลักลอบอยู่มิใช่หรือ เจ้า เจ้าใส่ความข้า เศรษฐีเฒ่าผงะหน้าซีดไปหลายส่วน พวกเรารุมมัน ช้าก่อน หลิวเสียบรีบโบกมือห้าม ในฐานะที่เราเป็นพ่อค้าเหมือนกัน ข้าให้สิบตำลึงเงิน ยกนางให้ข้า เจ้าว่าดีกว่าหรือไม่เล่า สีหน้าขึงขังของคุณชายอรชร ที่ล้วงหยิบตั๋วเงินออกมาชูเหนือศีรษะ ทำให้คนทั้งลานฮือฮา พลันชายร่างใหญ่เจ้าของโรงสี ก็เดินส่ายอาดอาดเข้ามาหาด้วยความโมโห เจ้าหนุ่มหน้าหวาน ริบังอาจต่อกรกับข้า มิรู้ที่ตายเสียแล้วกระมัง ข้าไม่สนสิ่งใด แต่เงินถูกกฎหมายของข้าต้องใหญ่กว่าเจ้าแน่ คุณชายน้อยเหยียดยิ้มก่อนตอบ เอานางมาให้ข้า เดี๋ยวนี้ ขอรับขอรับ เจ้าของโรงเตี๊ยมรับคำพลางถูมือไปมาอย่างถูกใจ มือหยาบสั่นระริก ยื่นไปรับห่อเงินหนักอึ้งจากมือ พลันห่อเงินกลับถูกฉวยไปต่อหน้า ทั้งหมดหันมองตามมือปริศนาเป็นตาเดียว แล้วคุณชายน้อยก็ชักสีหน้าทันที ที่รู้ว่าใครบังอาจมาทำให้เสียเรื่อง เจ้า ข้าชื่อหยางซุนหยาง บุรุษพเนจรลากเสียงยาว แล้วยิ้มกว้างจนเห็นฟันขาวเรียงเป็นระเบียบ ก่อนโน้มหน้าเข้าหานางพลางกระซิบ ส่วนเจ้าคือคุณชายหน้าหวานหลิวเสีย รู้จักข้าได้อย่างไร หลิวเสียถามแต่อีกฝ่ายกลับยักไหล่ท่าทางยียวน ข้ารู้ก็แล้วกันน่า นางฟังแล้วยิ่งเคือง ยื่นมือคว้าถุงเงินคืน แต่คว้าได้แต่ลมเพราะคนพเนจรรู้ทัน รีบเบี่ยงตัวหลบ แล้วเดินหนีไปอีกทาง เป็นการดึงสายตาคนทั้งลานให้ตกอยู่ที่เขา หลิวเสียพลันเห็นบ่าวของตนย่องเข้ามาด้านหลัง ก็พอเข้าใจ นางได้แต่ช่วยดึงความสนใจไปอีกทาง สุยลี่แกะมัดเชือกอย่างรีบร้อนทั้งส่งสัญญาณให้เงียบ สตรีงามพยักหน้ารับสีหน้าตื่นกลัวพลางกระซิบ เจ้าคือ ข้าเป็นบ่าวของคุณชายคนที่ช่วยเจ้า ไปได้แล้วข้าจะพาเจ้าหนีออกไปก่อนที่พวกมันจะเห็น แล้วคุณชายเล่า คุณชายข้าเก่งเอาตัวรอดได้ ขณะที่ความสนใจทั้งหมดทั้งมวลพุ่งตรงมายังคุณชายน้อยแห่งหลิวซือซือกับบุรุษพเนจร ไม่มีสักคนที่เห็นว่าสีลี่พานางผู้นั้นออกไปจากลานแล้ว คงเหลือแต่คุณชายกับหนุ่มร่างบึกบึน ยืนหันหลังชนกัน ท่ามกลางเหล่าคนโฉดที่กรูกันเข้ามา หยางซุนหยางเห็นดังนั้นพลันร้องลั่น พี่ชายทั้งหลายช้าก่อน เหล่าชายโฉดชะงักหันมองหน้ากันเลิ่กลั่ก คุณชายน้อยกราดตามองด้วยความระแวงแล้วกระซิบอีกฝ่าย เจ้าจะบ้าหรือ รู้ตัวหรือไม่ว่ากำลังทำให้เรื่องยุ่งอยู่ รู้ หยางซุนหยางตอบโดยไม่ละสายตาจากชายฉกรรจ์ รู้แล้วยังทำอีก ข้าจะทำให้เจ้าไม่ต้องเสียเงินสักอีแปะเลยก็ยังได้ แค่ใช้นี่ ขาดคำบุรุษพเนจรก็ใช้นิ้วเคาะศีรษะอีกฝ่ายแทนคำตอบ หลิวเสียถึงกับเคือง เมื่อสบดวงตาฉลาดแกมโกงนั่น นายท่าน นางหนีไปแล้ว ชายหน้าเสี้ยมลูกน้องเหยาเหอไป ตะโกนลั่นเมื่อเห็นหลังไวๆของสตรีงามที่ถูกร่างอวบท่าทางเงอะงะลากถูลู่ถูกังผ่านไป เหยาเหอไปถึงกับตาค้างที่ถูกลูบคม รีบสั่งสมุนของตนให้ตามไปทันที พวกเจ้ารออะไร รีบไปตามนางกลับมาให้ข้า ขอรับนายท่าน สมุนสามสี่คนก้มหน้ารับคำด้วยความกลัวลนลาน ก่อนจะพากันวิ่งตามไป หลิวเสียมองตามสองร่างด้านหน้าที่วิ่งหายลับไปด้วยความเป็นห่วง ไม่ว่าจะสีลี่หรือนางผู้นั้นที่ให้ความช่วยเหลือดูอ่อนแรงเกรงว่าจะถูกจับได้ตั้งแต่ยังไม่ทันได้ไปไหน หยางซุนหยางเห็นท่าไม่ดี เมื่อโดนกระชับพื้นที่แคบลงจากคนหมู่มาก จึงดันร่างคุณชายน้อยไปไว้ด้านหลัง แล้วชักกระบี่ของนางมาขู่ พวกเจ้ากล้าก็เข้ามาเลย เอ๊ะเจ้าเอาดาบข้าคืนมานะ หลิวเสียร้องเสียงหลง แต่อีกฝ่ายกลับกระตุกยิ้มมุมปากก่อนเอ่ย ข้ายืมก่อนหน้าคุณชาย ของเจ้าก็มีเหตุใดมายุ่งของข้าเล่า นางฮึดฮัดขัดใจ และยิ่งต้องตกใจเมื่อฝ่ายนั้นคนมากกว่ามากกรูเข้ามา วันนี้ข้าต้องเอาเลือดหัวพวกเจ้าให้ได้ เจ้าของโรงเตี๊ยมขู่ทันที หยางซุนหยางฟังแล้วแซงหดคอ แต่สีหน้าไม่สะทกสะท้านไม่พอ ยังหัวเราะเยาะใส่ ผิดกับคุณชายน้อยที่สีหน้าขึงขัง พอไม่มีดาบก็หยิบมีดพกวาววับเตรียมรอ แทนที่จะเอาเลือดหัวข้า เอากระหม่อมบางๆของเจ้าเตรียมแก้ตัวกับทางการก่อนดีหรือไม่เล่า หนุ่มพเนจรยั่วยุอีก คราวนี้คุณชายน้อยส่งเสียงจิจะในลำคอเป็นเชิงห้าม เจ้าก็อย่ายั่วพวกมันได้หรือไม่ อย่าทำเป็นถูกผีตีเอาสิคุณชายหน้าหวาน เจ้า เจ้ากล้าหาว่าข้าตระหนกเกินเหตุหรือ เถอะน่าเถอะน่า หนุ่มพเนจรลากเสียงล้อเลียน พลันหันไปทางเหยาเหอไป มาเลย แน่จริงพวกเจ้าเข้ามา ได้ ระวังเงาหัวของเจ้าไว้เถอะ คนถูกท้าประกาศกร้าว ข้าอยากรู้นักว่าตอนใกล้ตายจะยังหัวเราะเช่นนี้หรือไม่ พวกเจ้าจัดการมันเดี๋ยวนี้ ชิชะ ช่างน่ากลัวเหลือเกิน งั้นพวกเจ้าต้องออมแรงให้ข้าหน่อยแล้ว ข้ากลัวศพไม่สวย พอดีข้าเพิ่งเจอเนื้อคู่ หากชาตินี้ยังไม่ได้เข้าหอแต่งภรรยา ข้าก็ยังตายไม่ได้ ร่างอรชรในคราบคุณชายถึงกับตาค้าง กับคำพูดหามห้วน ยิ่งสายตาวาววับของหนุ่มพเนจรที่จ้องมองนางราวกับสื่อความในประหลาดนั้นเล่า เจ้าคงได้ไปเข้าหอในชาติหน้าแน่ หากปากยังพาจนเช่นนี้ นางกระซิบหน้าเครียด นี่ไม่ใช่เวลาปั่นหัวพวกมัน ป่านนี้สีลี่คงพาแม่นางคนนั้นไปไกลแล้ว ข้าก็ต้องไปด้วย ไม่อยากเอาชีวิตมาทิ้งไว้ที่นี่กับเจ้าหรอกนะ แล้วข้าบอกเจ้าหรือว่าเราจะเอาชีวิตมาทิ้งที่นี่ ต้องพวกมันตายก่อนสิถึงจะถูก หนุ่มพเนจรเหยียดยิ้มมุมปาก แล้วยักไหล่ก่อนจะดีดนิ้วเป่าปากให้สัญญาณ แล้วร้องตะโกนลั่น เจ้าหน้าที่มา เจ้าหน้าที่มา เจ้าหน้าที่อะไรของเจ้า หลิวเสียเหลียวตาม สีหน้าแตกตื่นแต่อีกฝ่ายกลับกระตุกยิ้มเจ้าเล่ห์เช่นเคย เจ้าก็รอดูสิ บุรุษหนุ่มว่าพลางตะโกนไปที่ประตูอีกรอบ พวกทำโรงกระสาบเถื่อนอยู่ทางนี้ขอรับนายท่าน สิ้นเสียงร้องของคนเจ้าเล่ห์ ทั้งกลุ่มก็แตกฮือหันขวับไปตามกัน เมื่อชายฉกรรจ์ในชุดเครื่องแบบทางการ กรูเข้ามาพร้อมอาวุธครบมือ ต่างกระเจิงหาทางหนีทีไล่ มีเพียงเจ้าของสถานที่เท่านั้นที่ไม่สามารถหนีไปได้ เพราะถูกดาบยาวคมวาววับนับสิบ พุ่งจ่อคอหอย ข้าบริสุทธิ์ ไม่มีอะไรอย่างที่เจ้าเท้าคิดนะขอรับ เจ้าของโรงเตี๊ยมร้องเสียงหลงพลันชี้มือไปอีกทาง ข้าไม่ได้ทำผิดอะไรเลย พวกมันสองคนต่างหากใส่ร้ายข้า หยางซุนหยางยิ้มเยาะพลางก้าวอาดอาดมาหยุดตรงหน้า เจ้าของโรงเตี๊ยมก่อนเอ่ย อย่ามาทำตัวเป็นมดบนหม้อน้ำร้อน เพราะเจ้าทำตัวเองของเจ้าทั้งนั้นแหละ ข้าเปล่าทำ ข้าไม่ได้ทำ เจ้าต่างหากใส่ร้ายข้า มือปราบเนี่ย ท่านเห็นหรือไม่ขอรับ มันทำผิด ยังไม่ยอมรับผิดไม่ เช่นนั้นสมควรที่จะลงโทษมันให้หลาบจำแล้วหรือไม่ เจ้าของโรงเตี๊ยมฟังแล้วถึงกับเข่าอ่อน คอหดแม้กลืนน้ำลายยังไม่สามารถทำได้ เพราะดาบที่จ่อห่างจากคอหอย เพียงแค่ปลายก้านธูป ร่างสูงใหญ่ในชุดเครื่องแบบทางการตบบ่าอีกฝ่ายราวกับสนิทสนมกันมาก่อน ก่อนจะหันมาแจ้งข้อกล่าวหาอีก ข้าได้รับแจ้งจากคนผู้นี้ว่าที่นี่มีการซื้อขายมนุษย์ และเปิดโรงกษาปณ์ผิดกฎหมาย เจ้ามีอะไรจะแก้ตัวหรือไม่ ข้าถูกใส่ความขอรับ ข้าถูกใส่ความ เจ้าของโรงเตี๊ยมยกมือไหว้ปลกปลก แต่ปากยังคาดโทษหนุ่มพเนจรต่อ ต้องเป็นเจ้าแน่ เจ้าหาญกล้าใส่ความข้าหรือไอ้คนจร ไหนกันเล่าหลักฐานของเจ้า ตัวข้านี่ไงหลักฐาน หนุ่มพเนจรประกาศก้อง คำพูดของข้าคือหลักฐานเอาผิดเจ้า คำพูดของมันเอามาเป็นหลักฐานไม่ได้นะขอรับนายท่าน เจ้าของโรงเตี๊ยมโอดครวญต่อหน้าเจ้าหน้าที่ หยางซุนหยางเหลือบมองด้วยความสมเพชก่อนยิ้มเยาะตอบ พวกเจ้าไม่เชื่อข้าก็ตามใจ แต่ข้าบอกได้เพียงว่าการค้าผู้หญิงกับโรงกษาปณ์ผิดกฎหมายมีโทษสูงนัก พวกเจ้ารู้หรือไม่ ตอนนี้ฮ่องเต้ทรงส่งกำลังกวาดล้างเช่นนี้ พวกเจ้าอย่าหวังว่าจะรอด นะข้านับหัวได้เลยว่าคนใดในพวกเจ้าจะโดนโทษประหารเจ็ดชั่วโคตรบ้าง เจ้าโกหก เหยาเหอไปที่โดนคุมตัวไว้คนละฝั่งกับเจ้าของโรงเตี๊ยมกระแทกเสียงใส่ ไม่พอยังอาศัยทีเผลอชักดาบจากมือเจ้าหน้าที่พุ่งตรงมา แต่ยังไม่ทันถึงตัวก็ถูกหยางซุนหยางขัดขาจนล้มลงดาบในมือกระเด็นห่างตัว ร่างอ้วนพรวดพลาดลุกแต่ไม่พ้นฝ่าเท้าหยางซุนหยางที่กดลงมากลางอกไปได้ ทำร้ายอดีตเจ้าพนักงาน เจ้าโดนข้อหาหนักแน่ หยางซุนหยางกล่าวท้าทาย ดวงตาชวนแสงวูบหนึ่งก่อนลดระดับลง หันไปหามือปราบ อย่าเสียเวลาฟังพวกมันเห่าหอนเลยใต้เท้า คุมตัวมันไปได้เลย ขอบใจเจ้ามาก เอาไว้มีเวลาไปกินโต๊ะกัน เจ้าหน้าที่ยศใหญ่ตบบ่าแข็งแรงของหนุ่มพเนจร ก่อนพยักหน้าให้เจ้าหน้าที่คุมตัวเจ้าของโรงเตี๊ยมกับพ่อค้าข้าวและสมุนออกไป หยางซุนหยางเหยียดยิ้มพึงพอใจในผลงาน แต่คำถามจากคุณชายน้อยทำให้ต้องหุบยิ้ม เจ้าเคยเป็นมือปราบหรือ เจ้าก็อย่าสนใจได้หรือไม่เล่า หยางซุนหยางส่ายหน้าระอา พลันคว้าข้อมือคุณชายน้อยออกวิ่งไปทางเนินดินลาดต่ำ จนถึงราวป่าทางทิศตะวันออก แสงไฟจากหมู่บ้านเริ่มริบหรี่ไกลออกไป หลิวเสียที่โดนลากถูลู่ถูกังสะบัดมือหนุ่มพเนจรออกก่อนจะค้อมตัวลงจับเข่าทั้งสองข้างพยุงตัวพ่นลมหายใจเหนื่อยหอบ เจ้าคนจร เราไม่ได้ทำสิ่งใดผิดเหตุใดต้องหนีด้วย หลักฐานการซื้อขายคามือคาตาเจ้าหน้าที่เช่นนั้น เจ้าจะบอกว่าไม่ได้ร่วมประมูลหญิงงามกับพวกมันหรอกหรือ คนจรว่าพลางส่ายหน้าระอาอีกหน หน้าตาเจ้าหรือก็ฉลาดดีแต่ว่าเจ้า เช่นนั้นผู้ใดกันที่เป็นคนแจ้งกองปราบจะบอกว่าเจ้าหรือ ข้าก็รู้เท่ากันกับเจ้าหรือไม่ใช่ ข้าไม่ใช่พ่อมดหมอผีจะได้หยั่งรู้ดินฟ้าว่าใครเป็นคนแจ้ง เจ้าอย่ามาสามหาวกับข้า คุณชายน้อยตวาดพลัน นึกได้มองหาบ่าวคู่ใจใหม่ ป่านนี้ไม่รู้ว่าสวีลี่จะพานางผู้นั้นไปถึงไหนแล้ว ข้าหรือจะหารู้ หยางซุนหยางเอ่ยอย่างไม่สะทกสะท้าน หลิวเสียฟังแล้วลอบค้อนพลันเสียงสวบสาบคล้ายฝีเท้าเหยียบย่ำบนไม้แห้ง ก็ดังขึ้นทางเนินดินไม่ไกล บ่าวร่างอวบแหวกพงหญ้าลงมาพร้อมตัวต้นเหตุที่ยังคงตัวสั่นงันงก ท่าทางลนลานของนางน่าสมเพชจนหลิวเสียอดสงสารไม่ได้ คุณชาย สวีลี่โผเข้ากอดคุณชายของตน จับเนื้อตัวสำรวจด้วยความเป็นห่วงก่อนเอ่ยต่อ ปลอดภัยดีใช่หรือไม่คุณชายน้อยของข้า ข้าปลอดภัย หลิวเสียยิ้มอ่อนโยนพลางมองเลยไปด้านหลัง แล้วเจ้าเล่าเป็นอย่างไรบ้าง ข้าไม่เป็นไร ขอบคุณคุณชายที่เมตตาช่วยเหลือข้า พูดจบร่างอรชรก็ตรงเข้ามาจับมือทั้งสองของหลิวเสีย แล้วคุกเข่าลงตรงหน้า คุณชายหน้าหวานถึงกับสะดุ้ง ทรุดนั่งลงชันเข่าตรงข้าม ด้วยสีหน้ากระอักกระอ่วนใจ เช่นเดียวกับสวีลี่และหยางซุนหยางที่ต่างมองด้วยดวงหน้าเรียบเฉย ข้าไม่ได้ทำสิ่งใดให้เจ้าเลย อย่าถือเป็นบุญเป็นคุณไป คุณชายช่วยชีวิตข้าเอาไว้ นางพูดจบช้อนตามองอย่างซาบซึ้ง ข้าซาบซึ้งใจขอมอบชีวิตเป็นทาสรับใช้คุณชายตลอดไป โอ้ อย่าต้องถึงขั้นนั้นเลย หลิวเสียรีบดึงมือออก เมื่อสบสายตาแฝงความหมายของนาง แล้วบ้านเจ้าล่ะ ไม่คิดกลับไปหรือ ข้าไม่มีที่ใดให้กลับไปอีกแล้ว แล้วเช่นนั้นจะทำอย่างไรต่อไป ข้าสาบานเมื่อครู่ว่าจะขอติดตามคุณชายไปจนชั่วชีวิต นางตอบเสียงหวานล้ำ สีหน้ามุ่งมั่นดวงตาเป็นประกาย ข้าสัญญาจะไม่ทำให้คุณชายรำคาญใจ ต่อให้ขึ้นสวรรค์หรือลงนรก ข้าก็พร้อมพลีเพื่อคุณชาย ไม่ต้องถึงขั้นนั้นหรอกน่า ข้าว่าเจ้าอย่าสาบานดีกว่า คุณชายน้อยทักท้วง พลันสบตาบ่าวคู่ใจแล้วกระซิบบอก ช่วยข้าด้วยสิอลี่ แต่ข้าอยากติดตามคุณชาย นางยังกล่าวต่อ สีลี่จึงออกหน้า มิได้หรอก เจ้ารู้หรือไม่ว่าที่ที่นายข้าจะไปมันอันตรายแค่ไหน หญิงอย่างเจ้าอ่ะเชื่องช้าอืดอาด ติดตามไปรังแต่จะเป็นภาระให้เสียเปล่าๆ ข้าจะไม่ทำตัวเป็นภาระ นางเอ่ยเสียงอ่อยชวนสงสาร น้ำตาร่วงผอยราวสั่งได้ หลิวเสียฟังแล้วหน้าซีดหลายส่วน นางกลางป่าผู้นี้นับว่าโฉมสะคราญโดยแท้ ดวงหน้านวลใสไร้สีสันแต่งแต้มงดงามอย่างที่กล่าวขวัญ ผิวเนียนราวหยกนั้นขาวราวหิมะ และดวงตาสีแปลก จะดำก็ไม่ใช่น้ำตาลก็ไม่เชิง ทำให้หญิงไร้ที่มาผู้นี้ดูหมดจดกว่าใครที่เคยพบ คุณชายน้อยพินิจนางแล้วให้เกิดความสงสาร ทั้งสะท้อนใจที่ตัวเองต้องอยู่ในร่างชาย หามีผู้ใดเคยเห็นความงามของนาง เฉกเช่นนางผู้นี้ คนที่ทนดูไม่ได้อีกต่อไปก็คือหนุ่มพเนจรจอมเจ้าเล่ห์ หยางซุนหยางที่กระแอมเสียงดัง ก่อนจะดึงแขนคุณชายน้อยให้ลุกยืน ซาบซึ้งกันแล้วก็ควรพอมิใช่หรือ มิเช่นนั้นอาจโดนฟ้าผ่าได้ เอ๊ะ เจ้านี่ หลิวเสียปราม สุยลี่เห็นหนุ่มพเนจรพูดจาถือสนิทกับนายตน ก็ชักแขนเสื้อขึ้น สีหน้าขึงขังพร้อมท้าตีท้าต่อยเต็มที่ อย่ามาสามหาวลิอ่านแช่งคุณชายของข้าให้โดนฟ้าผ่า เจ้าไม่เคยตายใช่หรือไม่ โธ่ ข้ากลัวแล้ว อย่าทำข้าเลย ข้าบอกแล้วว่ายังตายไม่ได้ หากยังไม่ได้แต่งภรรยา หยางซุนหยางยกมือยอมแพ้ พลันถอยหลังพิงต้นไม้ผิวปากอย่างสบายอารมณ์ หลิวเสียพลูลมหายใจอึดอัด พอตั้งสติได้จึงเหลือบมองหญิงงามที่ยืนเจียมเนื้อเจียมตัวอยู่ใกล้ๆ เห็นนางชะมดชะม้อยตามมาก็กระอักกระอ่วน จึงเลี่ยงถามเรื่องอื่นกับนาง เจ้าชื่อแซ่ใดเป็นลูกเต้าเหล่าใคร ข้าจะได้ให้สีลี่ไปส่ง ไปส่งหรือขอรับ สีลี่สวนทันควัน พอเห็นหน้าผู้เป็นนายดุใส่ก็หดคอกลับไปยืนด้านหลังรอฟัง ข้าชื่อหลิงหลิง พ่อแม่ตายหมดแล้ว ตอนนี้ข้าเหลือตัวคนเดียว ไม่มีที่ไป อยากขอความกรุณาคุณชาย ซวยแล้วสิ คุณชายน้อยได้แต่คิดในใจ หากต้องให้นางติดสอยห้อยตามไปด้วย แววความยุ่งเหยิงอาจตามมาตั้งแต่ยังไม่ก้าวเท้าออกจากหมู่บ้านแห่งนี้เป็นแน่ แต่ข้าคิดว่าไม่ทันที่หลิวเสียจะได้ปฏิเสธ หยางซุนหยางก็ทะลุกลางป้องด้วยสีหน้าสงสัยเป็นอันมาก ถ้าเช่นนั้นเจ้าโดนจับมาจากที่ใด เหตุใดจึงจับพลัดจับผลูมายังป่าสนแห่งนี้ นี่ไม่ใช่สถานที่โคจรสำหรับโฉมสกาญเช่นเจ้า ข้าคือว่าข้านางอึกอัก สุยลี่เกิดความหมั่นไส้ที่คนไม่มีหัวนอนปลายเท้าเข้ามายุ่มย่ามจึงตอบแทนนาง เจ้าจะอยากรู้ไปทำไม เสร็จธุระปะปังแล้วต่างคนต่างไปดีหรือไม่ ก็ข้าอยากรู้ หนุ่มพเนจรทำเสียงยานคางล้อเลียน หากไม่มีที่มาที่ไปจะให้คุณชายไว้ใจได้อย่างไรเล่า หลิงหลิงอึกอัก มองคุณชายด้วยแววตาเว้าวอน สลับกับขอความช่วยเหลือจากสุยลี่ พลันนางก็ทรุดลงนั่งบนพื้นดินคร่ำครวญ จนคุณชายหน้าหวานถลึงตาใส่ชายปากเสีย แล้วเอ่ยปลอบนาง เจ้ากำลังทำให้นางอึดอัด นางแย้งแทนก่อนจะหันมาทางหลิงหลิง เจ้าอย่ากังวลไปเลย เราค่อยคิดหาทางออกกันดีกว่า แต่นางกลับคุกเข่าอ้อนวอนทั้งน้ำตา ให้ข้าติดตามคุณชายไปด้วยเถอะนะ ข้าเหลือตัวคนเดียวแล้วจริงๆ หลิวเสียหน้าเครียด สงสารนางก็ส่วนหนึ่ง แต่หนทางข้างหน้ายังหาทิศทางแน่นอนไม่ได้ หนุ่มพเนจรเห็นคุณชายหน้าหวานดูจะใจอ่อน จึงนั่งชันเข่าตบบ่าหลิงหลิง แล้วจ้องนางด้วยแววตาอ่อนโยนวูบหนึ่ง ไหน เจ้าเล่าให้ข้าฟังทีสิว่าเจ้ามาจากที่ใด พ่อข้าเป็นพ่อค้าวานิช รอนแรมมาจากเสฉวน หมายจะเข้าร่วมขบวนเส้นทางสายไหมไปเปอร์เซียกับทางการ แต่มีเหตุให้โดนปล้นกลางทาง พ่อกับแม่ข้าและครอบครัวโดนฆ่าตายจนหมด แล้วพวกมันก็ พวกมันก็ มันทำอะไรเจ้าหรือ หนุ่มพเนจรเอ่ยถามเสียงเรียบ เจ้าไม่ต้องเล่าแล้ว หลิวเสียตัดบทแล้วค้อนคนถามตาคว่ำ เจ้านี้ช่างวุ่นวายเสียจริง ก็ข้าเป็นห่วง หยางซุนหยางเสียงอ่อย หากคุณชายน้อยไม่ไว้ใจในตัวข้า ข้าก็ไม่รู้จะมีชีวิตอยู่ได้แล้วหรือไม่ นางรำพึงรำพันสะอื้น พวกมันแลกข้ากับม้า แล้วคนตัดฟืนจะปล้ำข้า แต่ข้าไม่ยอมจึงหนีออกมาเจอพวกนอกด่าน มันจับข้ามาขายต่อที่โรงเตี๊ยมจนพวกท่านมาเจอ แต่ข้ายังไม่ได้เสียตัวให้พวกมันนะเจ้าค่ะคุณชาย โธ่ เจ้าช่างอาภัพนัก หลิวเสียเสียงแผ่วเบาด้วยความสงสาร เพียงคำตอบอารีจากหลิวเสีย โฉมสะคราญถึงกับกระโดดกอด แนบดวงหน้างามคลอน้ำตากับไหล่บอบบาง ท่ามกลางสายตาสองคู่ที่ต่างความรู้สึก คนที่ดูอึดอัดที่สุดคงไม่พ้นร่างอรชรในคราบคุณชาย ที่โดนกอดรัดฟัดเหวี่ยงต่อหน้าธารกำนัล กว่าจะผละออกได้ต้องให้หยางซุนหยางช่วยดึงนางผู้นั้นออกไป ให้ฟ้าผ่าตายเถอะ โปรดติดตามหักเหลี่ยมร้ายซ่อนลายรักได้ใหม่ในบทต่อไปนะคะ หากชื่นชอบรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ